เห็นบ่
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
มีจักหัวกันนี่
บ่ได้อันมาหาตะพายโดนเติบแล้วพี่น้องมันแต่เราลงไปพี่น้องเอ้ยก็เลยขึ้นมา
แม่นบ่น่ะ
แวะเบิ่งพี่น้อง
ว้ายมัน
ที่ไปฉีดข่าวบ่สองเถานี่ว่านนี่พากันไปรับจ้างพี่น้องเห็นจุเพิ่นไปรับจ้าง
เออ สวัสดีพี่น้อง ไปรับจ้าง
ไปเมื่อก่อนน่ะ
โอ้ย
ไข้บ่สบายก็หยุดบัดนี้พ่อใหญ่ก็ดิ
แม่นบ่นี่ดิ
อืม กินข้าวกับพี่ชัง
เออแม่นอันหัวบัวมันเด้เด้ขัวไข่
โอ้ยแนวกินซองเถาพี่น้องไปทางนั้นเลย
อ่ะ เจ้าปลาแดก
มาหาเหล็กซองโตนะ
บักหนึ่งก็อยู่เทิง
คนหนึ่งไปแล้ว
อีหนึ่งก็ไปกับอีการ
อืม ตามภาษาวัยรุ่น
ภาษาวัยรุ่นเขาตื่นมาแล้วเขาก็ไป
เออ จ้างเขา
มาเขาแหละ
อืม โอ้ เทพืชแล้วบ่นี่บ่ได้มาแต่เฮิงแหละ
เฮ้
ได้แล้วลูกเอ้ย
บ่ได้มาส่องแต่เฮิงแหละ เออ
ทั้งเทิงกับมุ้งเลยได้
บ่บ่ได้มาแต่เฮิงนี่เฮาก็ดิบ่ได้เห็น
พุ่น
โอ้ พี่น้อง อืม
สักกะซีนั่นเอาตัวไม้สนีแม่กระมังตัวเก่าออกไปพุ่น
โอ้สวัสดิ์เชวินกว่าเก่าเนาะแม่ใหญ่
ก็สิว่าน่ะพ้นตกไปเฮาล้างถ้วยล้างหยังก็บ่ได้หั้นนะยามพ้นมันยากเข้าห้องน้ำก็ยากแม่ว่าน่ะ
แม่น แม่นแหละ
ก็เลยเฮ็ดซักแม่เลยว่า
โอ้ พี่น้อง
อืม
อืม
พื้นล่ะ
บ่ได้มาแต่โดนพี่น้องเทพื้นและน่าอยู่กว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
เทอันปูนเรืออยู่ในวัดแล้วเพิ่นก็ว่าเอารถไปใหญ่เพิ่นว่าปีหน้าจังให้ก็ได้
อ
หาสือบนั่นเช่นเอาโลดเพิ่นว่า
ม อืม เอามาเฮ็ดวัดแล้วมันเลือกก็เลยเอามาต่อพี่
มันเรือเทพื้นเพิ่นให้พ่อใหญ่เอามาเฮ็ด
อื
เพิ่นว่าปีหน้าจังให้หกร้อยเพิ่นว่า
ม ปะแถมหมูหมาเป็ดไก่ก็บ่ได้เข้าไปได้นี่เนาะแม่ใหญ่
หกร้อยเช้าหาศพ ฮะ
ไก่ก็บ่ได้เข้าไปได้นี่เนาะ
เขากันไกลหน่อยแล้วเอ้ยมันปิดมันก็รอดอีธรรมดา
อืม
อืมเขาบ่ได้ดอกปิด
น่าอยู่น่าเช่าขึ้นเยอะเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกะ
ตัวใหญ่นี่แหละ
เป็นตากินตาหยำขึ้นกว่าเก่าหลาย
เอาข้าง ข้างในมันก็ฮ้อน
แม่นหั้นแหละ
เอา
ตะกี้ก็พุ่นแหล้วซุเพิ่นเฮ็ดกินซ้ำหน้าร้านเพิ่นซิ่งกันอยู่พุ่นแหล้วอยู่ใน
ฮ้อนฮ้อนได้
อืม
มันต้องมีหน้าตอกหน้าต่างมันเอาคำทางนี้แค่แนมสว่าเสเวินแม่มักเย็นเย็น
แถมแถมได้เห็นหยังอีกเนาะคนมาก็เห็นแนมก็สอด
แม่น แม่นใครมากก็เห็น
อืม
เย็นก็เย็นนะ
ไปรับจ้างพาไปรับจ้างจักมื้อเลย
แม่ไปช่องมื้อพ่อใหญ่ไปช่องมื้อก็เลย
อืม ได้คนละสี่ร้อยสองคนก็แปดร้อยเนาะ
โอ้ยก็สิไปนี่ไปช่วยพ่อสอนกับผู้ละสองมื้อแล้วบักลุยก็เจ็บท้อง เบิดเงินนั่น
เออที่ว่าอีพ่อพาไปซักยานะ
หมอบใส่ให้หลาน โอ้ยไปอันนั้นเทื่อที่สองที่สามนะหั่น
อันนั้นอะไรมันไปกินพี่สัง
นางเอ้ยเรา
อย่าให้มันกินอะไรมาขอนะ
มันไปกินแล้วแม่ก็บ่ได้อยู่เนาะมันก็ไปหากิน ไปหาหมอพุ่นแล้วก็กลับมาเข้าสิโรมอีกก็ยังบ่เซา
ถ่ายโจกๆนี่โอ้
ไปจนหมอเขาเจ้าว่าให้ไปหาหมอใหญ่เด้ออย่ามันเป็นเสติงอิหยังเขาว่านะ
โอ
ไม่เทแล้วในมาคอก
้
ไปคืนในบักข้อสองในเขาไปกันคมเบิ่งในท้องข้างเบิ่งขวานี่เนาะมันสิเป็นสติงนะหมอเขาว่าให้ไป
โอ้ยนายมาขอเอาแหน่แล้วไปก่อนขลอกแขลก
ในบักข้อ ในบักข้อสองสองในบ่คือยินเว้ามันในบักข้อออก
อ
ในืบักข้อออกแล้วเศร้ามันว่า
ม
มันก็บ่ได้เจ็บบ่ได้อิหยังพอพ่อใหญ่พาไปฉีดยาหั่นเด้มันก็เศร้าเลย
อืม เออมัน สงสัยเสียมันตันบ่จักเป็นไง
มันตัน
มันตันมันเลยเพิ่นเจ็บ
เฮ็ดให้เจ็บ
มันออกบ่ได้
ก็แม่นนั่นแหละพ่อใหญ่อันพาไปฉีดกลางคืนหันยาดีทรงบิดอาหารจังได้เศร้าเลยนะ
โอ
เราไป้มื้อน่ะไปไปแล้วว่าสิพาไปบักลุยแล้วว่าซั่นมันบ่เศร้าก็แม่นความเล่าหั่นแหละ
อืม
สามมื้อมันเป็นนั่นเมื่อยบ่ก็บ่เมื่อยมันว่า
หากมันเจ็บ มันเจ็บบิดมันบ่ออก
มันเจ็บบิดมันบ่ออกมันว่า
มันบ่ย่อยได้ในบักขอเนาะกระเพาะเฮามันก็ย่อยบ่ได้ได้
แม่นแหละ เฮ้ยบ่ว่าแหละ
โอ้แข็งบ่แข็งพี่น้อง
แม่ก็เลย ไปว่าไปอีกพ่อใหญ่ว่ะ
เม็ดมะขอนะพี่น้อง
อืม
อึดหลืดอึดหลืด
ก็มาแปลงรถนี่นำแน่อันไปอันหน้าพอสอนแน่การร้านไปหาหมอแน่เงิน800นั่นเบิดผู้ดีไปอันมื้อนะฮะบัดนี้ไปกับแม่บักตาอีกบัดนี้ฮะ
อืม
พอได้มีเงินมาซื้อกินแน่แม่ว่านะพอได้เงินติดกระเป๋าพอได้พัดเขาในหน้าก็บ่งามอีกจะว่าไปปรึกษานำพ่อใหญ่มื้อเช้าหั่นเด้เฮ็ดจังไดเราว่ามันมีตาเดียวแน่นางตาตัวแม่ลูกตัวเห็นบ่ถึงหัวเถียง
อืมอืมอืมเห็นไหม
หาเขียสั้น
ไปฉีดก็สิไข้อยู่ดอกแม่ใหญ่
แล้วยังว่าไปไปไปว่ามื้อแลงตอนเช้านี้แม่สิไปหาหน่อไม้คิดเขาวแล้วนี่ออกมานามาเบิ่งเขาวแม่ก็สิหาหน่อไม้ให้พ่อใหญ่ถ่ายเถียงนาพ่อได้มาแกงเพลแม่ว่า
มันเป็นเพลี้ย อืม อืมแม่นแท้เนาะไข่ดอกหน่อไม้บ่อึดแม่ใหญ่เอ้ยลงไปบ่อนเดียวก็ซับเอาซับเอาโลดแหล้ว
เออเพิ่นหาเฮาหาคือว่าหั้นแหละอึดๆคือสิเนาะแม่ก็บ่ได้เข้าไปหึงแล้ว
อืมหากพอได้แม่ใหญ่พอได้
อืมพอได้พอได้มาแกงตอนเพลแม่ว่า
ลูกกินข้าวนะแม่พ่อใหญ่แจ้ง
เขามันนอนมึงดูมึงตาบ่ขึ้นอืมจักเพิ่นหาอิหยังอันนั้นก็เห็นบ่หัวมันน่ะเห็นแล้วก็มากินมันสิช่วยไปเมื่อหน้าแดด เพื่อไปเพื่อมาเฮา
หูบัว
อืมเฮาบัวแล้วเฮาบัวแบบว่ามันมันบ่ไปทางใดหั่นเด้มันมีอันแนวเจาะไว้หั่นเด้
เจอปัญหากันได้พี่น้องกินข้าว อืมมันมันมันสิเป็นฟอยล์ออกมาแบบเขาเจ้าสีน่ะบ่
เออคอยออกมามันก็บ่ได้
บอยได้ตัวนี้
แม่นเอาตัวนั้นแล้วก็ยังไว้ไว้หั่นได้ไว้ดีๆได้มันปิวเนาะหมาเฮาเพิ่นแฮ่งดื้อหั้นนะนี่ยังมันก็คาบแล่นโลดมาหน่อย
อืมอืม
เก็บไปเก็บมา
อ้าโถเปสามอันสี่อันแล้วเนาะบัดนี้พ่อใหญ่
กิน
อืม
ชานเองน่ะบ่เนี่ย
นั่นเอง
นี่ไงสถานเองแล้ว เสือกผ้ามันเอาออกจากตะกร้าหั่นเด้โอ้ยตังเสียง
อืม
เนี่ยกินข้าวพี่น้อง
กิน
มา
บ่มีหยังกินข้าวกับไข่กับแจ่ว
เจ้าประแดกเด้อนี่เด้อ
อืมกับแดกกินไปนี่ล่ะสิไปมาหน้านี่
เขาเสียบอยู่บ่
เอาวะ
<laughs> จังว่าซะมันเมื่อยๆแดดมันบ่บ่แสบปานใดเด้อเนาะ
ว่าจะไปฉีดเข่ากับพนะ
คิดเขาก็ตัวแรกเขาจังไป อืมเจียวปลาแดกอันนี้เนี่ยมันได้จอกเอามาขึ้นน้ำเหมือนมันแซ่บกูหลับชิ้นมันก็บ่แซ่บแล้ว <laughs> ไข่เนาะ
อืม
อืมนี่
เมื่อยว่านสิลุกบ่ได้นอนลงแต่เฮือนนอนอยู่ในเปลมืดมื้อเท่าค่ำเลย
เมื่อยแดด
โอ้ย
เมื่อยยัง
ผู้เฒ่าไปดำหน้าเมื่อยแดด
ลำนา
แม่นหั้นแหละ
ข้านขึ้นไปเท่าหน้าเพิ่นอ้าวว่ะไปก็บ่ได้แล้วเป็นยังไงเงินมันเบิดแต่ใดว่ะจักอะไรพาหลานไปหาหมอจักอะไรมาแปลงรถอันนี้หัวรถอันนี้ปั๊มสีดมัน
เบิ่งรถไถน่ะ
มันไปร้อยเชียงทรัพย์ว่ามื้อน่ะก็ไปอีกว่ะ
พอ
ดอกเบิดแล้วงานก็ดี
เบิดแล้วเบิดเบิดบ่อนดำแล้วแม่ใหญ่บัดนี้
สุดท้าย เบิดแล้ว
อืม
ไผก็แล้วแล้วไผก็เริ่มถอยแล้วเพราะมันอันนั้นเด้
อืม
มันก็เริ่มสิหลาสิช่วยไปแหน่แล้วเด้
มันก็หลายแล้วเดือนเก้าแล้ว
อืมเดือนเก้าแล้ว
อ่าโอ้ย
เก้า เจ็ด
ตายกินข้าว
หกค่ำมื้อนี้
หกมื้อนี้เด้
อืมเป็นไง
คืนนี้คืนนี้ก็บ่ได้นอน
แล้วขึ้นไปนอน
มานอนก็ดึกจึงได้นอนว้ายตัว
เออจะไปผู้บ่
ไปไม่ตะมาบนเอา
ไปสูดถอด
อืม
เอ้อก็บ่ชงหรอกเขาเฒ่าโรคชรา
แม่นหั้นแหล้ว
ไปกินแต่น้ำมะพร้าว
อืม
เรื่องผ่าแล้วบ่เมื่อย
อืม
แล้วอีพ่อก็มื้อนั้นก็สิได้ไปก็เลยเบิ่งนอนค้างอยู่หึ่นๆๆๆอยู่
เขาไข่บ่
อืม
แล้วปีนี้เราเมื่อยอยู่เบิดปีแม่ใหญ่เที่ยแต่เป็นซักยาแล้วสิบ่มีรูป้อนแหละอยู่ก้นอยู่แขนน่ะ
แล้วพ่อเราโทรมาพ่อเอ้ยบ่ได้ไปเด้อหั่นเด้เนาะมื้อนั้นเนาะ
เออนอนค้างอยู่หึ่นๆอยู่
เขาผัดบ่มาเอา
เขาก็บ่มาเอาพ่อใหญ่ก็จนเด้อเขาจังได้มาเอาเขาก็ถามว่าพ่อใหญ่สิพาไป
เฒ่าเบิดแล้วเนาะเว้าพื้นว่า
อืม
เขาบ่เว้าพื้น
คืออีพ่อก็เลยอื้อ
แล้ว
คือพ่อใหญ่ก็เดะ
คิดคิดมันแปดสิบแล้วบ่
ไป
ไม่ใหญ่นะ
โอ้ยกว่าแล้วเว้ย
แปดสิบปลายเขาเก้าแล้วลูกผู้เฒ่า
พ่อใหญ่เจ้ากินข้าวบ่แซ่บเจ้าพาซะมากินเป็นตาแซ่บแท้
เหนื่อยเนาะ
ยัดใส่ไวๆเนาะ
แต่ว่าบ่หลายนะจังไรก็ยา
ว่า
เขาตอนมือรุดอะ
อืมเขาลงไปนะ
อืม
มันเขาหน่อยลงแล้วว่าเฒ่าแล้วแค่เนี่ยกิน <coughs> รดน้ำก็คือสิมีเหือมีแห้งเลยเนาะขัวบัดน่ะ
โทรเอาน้ำข้าวเตี้ยติหน่อไม้
ไผสิเอามาให้
มันเตี้ยว่าบอกเฮาเด้อว่า
ว่าเพิ่นบ่ได้
คันยังมีหน่อไม้กินแกงหน่อไม้
มันก็โทษเนาะ มายังเนาะ
พวกเขาบ่ทันมา
เขามาแล้ว เขาลูกลูกมันมาสามคนสามตะกะตาให้เดียว
ก็เห็น
ตาเดียวมันบอกเขามาสามคน
เห็นบ่
อืม
เฮ้ย มาแต่ละมือเข้าไปทั้งบุญแต่เฮายังบ่เห็น
บ่ บักตาว่า
ฮะ
บ่ายเพิ่นมันว่าช่วยเพิ่นจังสิมาดำ
สามตะกะบาย
อืม
ตาเดียว
มันว่า
เจ้าไปโทษนะลองเบิ่งเด้อ
อืม
เขามาหาเขาบ่ได้ออก ออกเทื่อเดียวตอนบ่ายหั้นนะ
ฉีดฉีดเออฉีดยามมื้อแลงแล้วฉีด มันจั่งตาย
สามสี่โมงแลง
อืม
น้ำมันแห้งก็บ่มีซ้ำบ่เป็นไง
นี่มันบกหมดล่ะ
อืม
บดหน้านาเฮาถงน่ะก็ยังบกบ่แหละ
บกบ่
อืม
หน้าทงใดบกน่ะ
ถงพู้
ทงโคกพุ่น
ถงน้องชิโน่อะเด้
อืมมันสูงทางนั้นทางนี้เด้มีบ่นะ
ก็ก็บ่สูงมันหนักหน้าดินทรายมันบกไวเด้แม่ใหญ่
แม่นนักอีสานมันอมน้ำบ่อยู่
เออ ถ้าเขาหัว
ไปฟังเลย
มันบ่ใหญ่มันก็คือดินตม
ก็งามถ้าเขาหักน้ำบกบ่แหละ
อืม
คันบ่ฝนตกมาใหม่
มันก็หน้าให้ใหญ่นะ
ใหญ่ๆได้แล้วไว้แล้ว
อืม เรื่องสิดูดหน้าให้ใหญ่ว่าใช่
เบิ่งก่อนถ้าฝนบ่ตกอีหลีเนาะ
อือมันสิตกอยู่พ่อใหญ่เอ้ยมันร้อนปานนี้
กลางวันที่แปดที่เก้าหรือที่สิบอยู่นี่ฝนมันมาแล้ว
อืม กล้วยหยังกล้วยตานีบ่แม่ใหญ่อะนะ
ไหวอันนี้แหละของกินสุก
บอกเพิ่นว่ากล้วยตานี
มันงามมันมันบ่งาม
อืมเขาจับลูกมันถิ่มอึกกระดึก
มันหลายต้น ถ้าว่ามัน
สิมาสูงอดโอดโอ้อยู่
ลูกมันหลายโพดแล้วมันบ่ตึง
อืม
นะ
งามแต่บ่ต้นมันก็
พอ
พอละอ่ะ
มะฮุ่งก็เต็มต้นเนาะ
ถ้ากินแกงหน่อไม้ซะเลย
นี่น่ะนี่แกงใส่ยอดบักอึนี่แม่ใหญ่เอ้ย
ไปว่าทำมันอึก
หนูก็มี
ยอดจังซะ
มักผัก
บักผักติไอ้น่ะ
ว้าย
มักพักก็มีมือก็มีมัน
โถ
หน่วย
สอน
เฮาก็นึกว่า
บางอย่าง
ก็มีก็เครือ
บักอึ
ใหญ่แล้วก็มีฮะ
นึงเหมือนพอได้
อืม
มักพักมาเฮาแกงใส่ไก่หั่น
มัน หน่วยหนึ่งสองหน่วยละสามหน่วยอึก
อืม
อืม
แม่ว่าสิปลูกมะบัวไปจะว่าไปออกอันนี้
เป็นบักผัก <laughs> พันสอดบ่จ้ะแม่ใหญ่
ไปสอดอืมมันปนกันก็นั่งบวบมาบวบออกก็ตาย
อืม
อืมเอาว่ะ
กินซองเถาพี่น้องเฮาบ่เบิดซะเนาะโอ้พอดีเป็นแป้ว
โอ้ยมากินข้าวแล้วนำไปเรียกคนเดียว
พู้นแหล้วผู้นำหลังลุกขึ้นมาพู้นแหล้วทหารกวดค่าย
เที่ยงแล้วนี่
อืม
เหลือแต่ถ้วยเป่า
อืมน้ำกินแซ่บ
<laughs> ทหารกินแซ่บ
เออแหละแหละไปไปกินกับบ่แซ่บ
อืม
กินนะ
แกงใหม่เอาเนาะ
แกงหน่อไม้สูตรร้อนๆตอนเที่ยง
แม่นอืม
เออบ่ได้อยู่ตะเตียง
อืม
อยู่โมงเขาก็ออกแล้วแหละ
แล้วมองออก
อืม
เบ็ดโมงแล้ว
โอ้ย ไปก็ไม่ได้สิดอกแดดอ่อนสามสี่โมงแรง
โอ้
เอาพี่น้องเอ้ยส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง
สิมันบ่ได้ง่ายแม่แล้วผมบ่ได้ฉีดเลยผมมันฉีดเลยตี้.